คุณเจษฎาคุณวันวิสาครับตรงจุดที่ผมยืนอยู่นะครับคือสี่แยกท่าช้างอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับบริเวณนี้นะครับน้ำไม่ได้ท่วมมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับแต่มาวันนี้นะครับชาวบ้านมากกว่า หนึ่งพัน ชีวิตได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมครับเนื่องจากว่าเกิดจากพนังกั้นน้ำนะครับที่แม่น้ำยมในพื้นที่หมู่หกตำบลทับพึ่งนะครับเกิดพังนะครับทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนครับส่งผลให้มีประชาชนนะครับหลายคนไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ภายในบ้านได้ต้องอพยพนะครับมาอาศัยอยู่บริเวณริมถนนครับอย่างด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ครับเป็นหนึ่งในชาวบ้านนะครับที่อยู่บริเวณหมู่หกตำบลทับพึ่งอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับตอนนี้นะครับได้มีการย้ายนะครับมาอยู่ที่บริเวณริมถนนใกล้กับบ้านของตัวเองนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะเข้าไปภายในตัวบ้านได้เพราะว่าบ้านบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับถูกน้ำท่วมทั้งหมดครับซึ่งตอนที่น้ำท่วมนะครับไม่สามารถที่จะขนของสิ่งของมีค่าต่างๆออกมาได้นะครับมีแค่รถกระบะสองคันแล้วก็รถจักรยานยนต์สองคันเท่านั้นครับและก็วันนี้นะครับก็ได้มีการฝ่าน้ำนะครับเข้าไปในตัวบ้านเพื่อที่จะไปนำสิ่งของมีค่าออกมาจากบ้านนะครับเราเห็นว่าบริเวณข้างถนนนะครับก็ยังคงมีสิ่งของมีพัดลมมีหมอนมีกระเป๋านักเรียนนะครับที่สามารถเข้าไปในบ้านและก็นำออกมาได้นะครับซึ่งตอนนี้ก็นำมาวางไว้บริเวณข้างถนนตรงทางเข้าบ้านครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นตอของน้ำท่วมนะครับในหมู่หกและหมู่เก้าตำบลทับพึ่งอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยในรอบ ยี่สิบ ปีครับสาเหตุนะครับเกิดจากระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลมาจากจังหวัดแพร่นะครับระดับน้ำเริ่มสูงและไหลแรงส่งผลให้น้ำกัดเซาะถนนเรียบแม่น้ำยมบริเวณหมู่หกซึ่งเป็นเสมือนคันดินกั้นน้ำครับทันทีที่น้ำได้เซาะถนนจนพังเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาน้ำได้ทะลักเข้าท่วมหมู่หกและหมู่เก้าครับกระแสน้ำที่ไหลแรงเชี่ยวยังกัดเซาะถนนซอยเปี่ยมอ่องถนนเรียบคลองท่าช้างนะครับซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำยมพังเสียหายครับชาวบ้านนะครับไม่สามารถใช้สัญจรไปมาได้ส่วนถนนนะครับซอยปิ่นวิเศษซึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งของคลองท่าช้างนะครับจากกระแสน้ำที่ไหลแรงชาวบ้านกังวลครับว่าจะกัดเซาะถนนพังอีกเส้นจึงรวมตัวกันนะครับสร้างฝายชะลอน้ำโดยนำไม้ไผ่สแลนกิ่งไม้มาขวางทางน้ำครับ ชาวบ้านนะครับรวมตัวกันบอกว่าคืนนี้นะครับต้องมีการจัดเวรเฝ้ายามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเพื่อที่จะเฝ้าระวังหากถนนซอยปิ่นวิเศษถูกน้ำเซาะจนพังนะครับจะมีชาวบ้านอีกจำนวนมากได้รับผลกระทบครับ คุณผู้ชมครับทีมข่าวนะครับได้พบกับนายณรงค์สวนสวรรค์อายุ ห้าสิบเจ็ด ปีชาวบ้านหมู่หกนะครับนั่งอยู่ท้ายกระบะริมถนนสี่แยกท่าช้างครับได้เข้าไปสอบถามนายณรงค์นะครับบอกว่านอนบนรถมาสองคืนแล้วคืนนี้เป็นคืนที่สามครับเนื่องจากบ้านนะครับอยู่ใกล้กับจุดที่ถนนริมแม่น้ำยมแตก แค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นครับขณะเกิดเหตุนะครับน้ำได้ทะลักเข้าท่วมอย่างรวดเร็วเพียงแค่สิบนาทีนะครับบ้านชั้นล่างได้รับความเสียหายทั้งหมดแต่ยังโชคดีครับที่คนในบ้านเจ็ดคนมีเด็กอายุสี่เดือนและเด็กหนึ่งขวบสามารถช่วยออกมาได้ทั้งหมดเพราะขณะที่น้ำมานะครับยังไม่ดึกคนในบ้านนอนดูทีวีกันอยู่ครับหากน้ำมาดึกกว่านี้นะครับอาจเกิดความสูญเสียขึ้นเพราะบ้านหลังนี้อยู่มา ยี่สิบห้าปีแล้ว
ทุกอย่างเลยไม่มีได้เลยเลย
น้ำไม่เคยท่วมครับ
หมดเลยไปกับน้ำ ตอนนี้ก็ไปอาศัยอยู่บ้านญาติตลาด ผมก็ลองเฝ้าบ้านอยู่นี่ก็กลัว มันจะเป็นอะไรยังไงไป <laughs> จะคอยดู
เห็นบ้านเราตอนนี้เรายังไง
มันก็เสียดายทรัพย์สินนะครับนะ เพราะมันถ้าซื้อใหม่มันก็ค่าใช้จ่ายมันสูงนะ เงินทองมันก็หายาก
ข้อมูลจากนายวิทยาสันติกุลนายอำเภอศรีสำโรงนะครับระบุว่ามีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสองตำบลครับคือตำบลทับพึ่งนะครับหมู่หกและหมู่เก้าประชาชนเดือดร้อน หนึ่งพัน คน สามร้อย ครัวเรือนส่วนตำบลวังใหญ่นะครับมีประชาชนได้รับผลกระทบสามร้อยคน เจ็ดสิบเอ็ด ครัวเรือนครับขณะที่แผนการป้องกันคันดินหรือถนนเรียบแม่น้ำยมไม่ให้พังอีกนะครับตรงบริเวณจุดอื่นนายอำเภอศรีสำโรงนะครับได้มีการสั่งให้ทุกตำบลที่อยู่เรียบแม่น้ำยมนะครับเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากเกิดสถานการณ์นะครับต้องเข้าไปแก้ไขและช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีครับขณะที่แนวทางการแก้ปัญหาในอนาคตนะครับจะมีการเสนอเรื่องไปยังจังหวัดสุโขทัยให้พิจารณางบประมาณนะครับในการก่อสร้างพนังกั้นดินที่แข็งแรงทนต่อกระแสน้ำเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำครับ
เบื้องต้นเนี่ย ทำแน่นอนนะครับแต่ทำอยู่ในสภาพเดิมก่อนคือเราจะซ่อมให้มันอยู่ในสภาพเดิมนะครับแต่ถ้าจะทำให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ย มันต้องใช้งบอีกลักษณะหนึ่งนะครับก็ทางทางจังหวัดทางอำเภอทางอบทเราก็คง เดี๋ยวก็คงหาวิธีการกันครับ
น้ำท่วมสุโขทัยนะครับไม่ใช่แค่ช่วยเหลือคนเท่านั้นครับหน่วยกู้ภัยบางแก้วนะครับได้เข้าไปช่วยขนไก่กว่า สองพัน ตัวออกจากฟาร์มนะครับของนายประพันธ์โยงญาติบริเวณหมู่สี่ตำบลตาลเตี้ยออกจากฟาร์มครับตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะครับไปไว้ที่ฟาร์มอื่นเป็นการชั่วคราวครับเนื่องจากเกรงว่าไก่ทั้งหมดจะจมน้ำตายหากระดับน้ำยังคงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังต่อในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะครับนั่นก็คือในวันเสาร์อาทิตย์นี้ครับเนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับได้มีการให้ข้อมูลว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมวลน้ำที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเป็นแค่หัวน้ำเท่านั้นส่วนกลางน้ำนะครับที่มีมวลน้ำจำนวนมากเนี่ยนะครับจะเข้ามาภายในพื้นที่นะครับซึ่งเป็นน้ำจากทางเหนือนะครับจะเข้ามาวันเสาร์อาทิตย์นี้เพราะฉะนั้นนะครับก็ได้มีการขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะครับโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่นะครับริมแม่น้ำยมนะครับให้เตรียมความพร้อมยกของขึ้นที่สูงนะครับยกของมีค่าต่างๆนะครับบริเวณชั้นล่างเนี่ยขึ้นที่สูงให้หมดนะครับและก็เฝ้าติดตามการแจ้งเตือนของเจ้าหน้าที่เนี่ยอย่างใกล้ชิดครับ
ขอบคุณคุณรัตนกรค่ะ
ขอบคุณครับ